กรอบกรุบ อร่อย ความ crispy ของมันที่ปาล์มให้เต็ม10ไปเลย มันบางมากจริงๆ น่าจะหนากว่ากระดาษ A4 นิดเดียว กรอบหอมและกลิ่นคาราเมลนี่ชัดมากๆครับ อันนี้อยากลองสุดแล้วครับ เป็นยูสุราสเบอร์รี่เขาจะโรยผงคาสเตลล่าไว้ตรงนี้นะครับ ส่วนที่ขอบเนี่ยจะเป็นราสเบอร์รี่ freeze dry อันนี้อร่อย กินฝั่งที่มีขอบๆอันนี้คือ the best รสชาติมันจะไปทางสดชื่นนะครับ หวานหอมอมเปรี้ยวนิดๆ เจ้านี่เป็นโรเชอร์ครับ น้องจะโดนจุ่มลงไปใน milk chocolate ครับ แล้วก็โปะด้วย hazelnut แล้วก็แอลมอนด์เต็มแน่นเอียดเลยครับ นี่ feeling จะคล้ายแบบกินครัวซองกับเฟอร์เรโรเชอร์แต่ว่าความเข้มข้นของถั่วเนี่ยเยอะกว่ามากๆครับ เต็มปากเต็มคำ ใครชอบกิน hazelnut กับแอลมอนด์แบบอักๆนะครับ อันนี้คือตอบโจทย์ นี่ผมซื้อมาเกินครึ่งวันนะครับยังกรอบกรึบแบบนี้เลยใครจองทันแนะนำว่าให้สั่งสต็อกไว้เลยครับเพราะเขาทำจำนวนจำกัดต่อวัน แล้วมันเก็บได้นานครับเรากินหมดก่อนอยู่แล้ว ใน3อันเนี้ยปาล์มชอบยูสุสุดแล้วครับใครลองกินรสไหนแล้วชอบก็มาเม้นกันได้นะ แล้วไปลองกันนะครับ